สวัสดีครับพบกับนาต้นตีเอากล้ามนะครับ แล้วก็ น้องชัตเตอร์นะครับ
ครับ
ตีเอากล้ามนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ น้ำก่ำนะครับลำน้ำก่ำนะครับ มาตามหา ชะโดนะครับ แล้วก็กระสูบนะครับ ก็รอรับชมผลงานนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มให้ได้นาได้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปกันครับ ลมพัดมา หนาวโวยโวย ว่าก็คงเป็นกระสูบตรงนี้คือ ชะโดคงไม่ใช่ กระสูบแน่นอน กระสูบแน่นอน อุ้ยหลุดบ่วะ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้โห ไม่ชะโดว่ะเธอ
กระสูบ
กระสูบโอ้โห
เริ่มเลย เย็นๆค่อยเล่นไป ตัวเริ่มเลย
บอกแล้วแถวเนี้ย หน้าผาน่าจะมีกระสูบ
โอ้ย
กระสูบยักษ์นะครับตัวนี้โอ้โหปากบานเลยครับ โอ้โห นะครับจะคลิปไว้ก่อน โอ้ย กระสูบใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเตอร์ไม่ต้องเคลื่อนนะเคลื่อนนี่ กระสูบใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะมีโลหน่อยๆนะครับเดี๋ยวคอยไปชั่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยโอเคครับ อยู่ เดี๋ยวนะเขาเอาก่อนมันมีคู่มัน มีคู่มัน เดี๋ยว มีคู่มันมีคู่มัน
โอ้วันกระสูบแดง
กระสูบจริงๆเลยนะวันนี้
กระสูบแดง
มันมีตัวเดียวป่าวะ แต่น่าดูเหมือนมันจะมีหลายตัวนะ ดูแล้วเว้ย กระสูบหน้าผา บอกแล้ว กระสูบหน้าผาบอกแล้ว
ใหญ่เลย เอาเรื่องอยู่
สูบหน้าผา สูบหน้าผาโอ้โหเดี๋ยวเตอะ โอ้ย เปิดกล้องไม่รู้นี่ กระสูบหน้าผานะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ นะครับกระสูบหน้าผานะครับ สวยๆครับผม โอเคครับ